ครับสวัสดีครับพี่น้อง YouTube และ Facebook ทุกท่านทุกคนนะครับ ครับแล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าไม้ยิงปลานะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับ วันนี้ส่งงานอยู่สองกระบอกนะครับ ครับ ตัวแรกก็จะเป็นนี่นะครับทรงกำคอนะครับ ตัวนี้ครับเป็นจะเป็นไม้ฮกฟ้านะครับทรงกำคอไม้ฮกฟ้านะครับตัวนี้เนาะตัวแรกนะครับ จะเป็นหลังตรงนะครับ ตัวนี้จะติดกับ red dot นะครับตัวนี้จะมีขาจับ red dot เนาะ ตัวนี้สั่ง red dot ไปนะครับยังไม่มานะครับ red dot ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ จะเป็นหลังตรงนะครับ แก้มจะมีฝั่งเดียวนะครับ สำหรับกระบอกนี้นะครับ แกะลาย checker นะครับตรงกำคอแล้วก็กระโจมมือนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ auto lock นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นข้อ auto lock นะครับ จะเป็นปีก Super Roller นะครับ ลูกปืนจะมีสามลูกนะครับตัวนี้นะครับ Super Roller นะครับ ปีก Super Roller นะครับ เป็นรางมะมะค่าแต้นะครับฝั่งทองเหลืองนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ช่วงชักอยู่ที่ ห้าสิบห้านะครับนี่ลูกค้าสั่งนะครับห้าสิบห้าแล้วก็ทิ้งปลายอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรางมะค่าแต้ฝั่งทองเหลืองนะครับ เป็นระบบ ลักษณะรูปทรงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แกะลาย checker นะครับ เป็นไม้ฮกฟ้านะครับสีออกน้ำตาลเข้มนะครับตัวนี้นะมะค่าแต้ฝั่งทองเหลืองนะครับราง ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับหน้าไม้เชียงรายนะครับรุ่นท็อปเลยนะครับ กระบอกนี้อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับรวมส่งนะครับ ห้าพัน บาท เก็บปลายทางก็เพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ สำหรับกระบอกนี้ นี่นะครับ ตรงนะครับหรือว่าถ้าติดกับไอ้ red dot ก็จะพอดีนะครับ กล้อง red dot เนาะ จะพอดีเลยนะครับ ปีก Super Roller ก็จะใส่กับไอ้ ยางสองเส้นเนาะใช้ยางสองเส้นนะครับตัวนี้นะ ช่วงชักอยู่ที่ห้าสิบห้านะครับยางสองเส้นก็จะมัดยางแบบ ยืดแบบตึงเลยนะครับยางตัวนี้เนาะ ครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการความแรงนะครับ ก็ต้องแบบนี้นะครับ ช่วงชักไม่ต้องยาวเนาะ แต่อาศัยตัดยางสั้นนะครับยางตึงนะครับ Super Roller ห้าสิบเซนนะครับปีกนะครับ สำหรับรุ่นท็อปตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ ครับสนใจก็ทักมานะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับ ช่างมณเฑียรนะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับ สำหรับกระบอกต่อไปก็ส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับ นี่จะเป็นไม้ประดู่นะครับ เป็นทรงกำคอคันเวียงนะครับ หรือว่าทรงเล่นะครับ ตัวนี้ครับกำคอก็จะแกะลาย checker แบบนี้นะครับ ไกก็จะเป็นไกอลูฝังลงไปนะครับ เจ้ามือก็จะ นี่นะครับแกะลาย checker เหมือนกัน รางก็จะเป็นรางสเปค ขอบกระจกนะครับตัวนี้นะครับหนานะครับสเปคขอบกระจกหนาแข็งแรงกันนะครับ เจาะลดน้ำหนักปลายนะครับ รางจะยาวเมตรสามสิบนะครับช่วงชักอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับตัวนี้เนาะ ทิ้งปลายอยู่ที่ประมาณสี่สิบนะครับ ตัวนี้นะครับปีกโรลเลอร์ห้าสิบเซนนะครับ ปีกโรลเลอร์ลูกปืนนะครับห้าสิบเซนนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ กระบอกนี้อยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะครับ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็เพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทเนาะ ตัวนี้นะครับ สำหรับกระบอกนี้นะ สำหรับกระบอกนี้ยังว่างอยู่นะครับ กระบอก ริมสุดนะครับจะเป็นทรงมือสอดนะครับ ทรงมือสอดนะครับ ราคาก็อยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทเหมือนกันนะครับเก็บปลายทางก็เพิ่มอีก หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวนี้นะทรงมือสอด เป็นไม้แดงนะครับไม้แดงเนาะ ท้ายก็จะปิดด้วยกระพี้เขาควายนะครับตัดลายนะครับ ไม้แดงนะครับเนื้อเนียนนะครับเนื้อเนียนเรียบนะครับ สำหรับไม้แดงตัวนี้ ยังว่างนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีคนจับจองครับสำหรับกระบอกนี้นะ จะเป็นรางสเปคขอบกระจกกันนะครับช่วงชักเจ็ดสิบ ทิ้งปลายอยู่ที่สี่สิบเหมือนกันนะครับปีก โรลเลอร์ห้าสิบเซนเหมือนกันครับสำหรับกระบอกนี้เนาะ เจาะลดน้ำหนักนะครับปลายนะครับตัวนี้เนาะ เพราะว่าปลายยาวก็ลดน้ำหนักนะครับ ปลายทิ้งปลายอยู่ที่สี่สิบนะครับ เจาะลดน้ำหนักปลายก็จะช่วยลดมาเยอะนะครับลดได้เยอะนะครับ สำหรับนี้ส่งอยู่สองกระบอกนะครับสองกระบอก ข้างหน้านะครับ ตัวสุดท้ายว่างนะครับ สุดท้ายว่างนะครับตัวมือสอดนะครับ สนใจทักมาได้นะครับติดต่อมาได้ครับศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง ห้าสี่ห้าเก้านะครับช่างมณเฑียรนะครับ หน้าไม้เชียงรายนะครับ ของแถมก็ยังมีกระบอกพันสาย สาย พี อี แล้วก็ลูกดอกอีกสองลูกนะครับ ของแถมนะครับพร้อมยิงนะครับ นี่นะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับกระบอกกลางนะครับส่งวันนี้นะครับส่งให้ลูกค้านะครับวันนี้นะครับ จะส่งให้วันนี้นะครับสำหรับกระบอกนี้ก็ลูกค้าก็โอนโอนให้ก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้รอ red dot นะครับตัวนี้ ถ้า red dot มาก็สามารถ ส่งได้นะครับคือว่าตั้งศูนย์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับส่งได้นะครับสำหรับตัวท็อปรุ่นนี้นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับรุ่นท็อปตัวนี้นะครับ กระทัดรัดนะครับสั้นๆกระทัดรัดไม่ยาวเกินไปนะครับสำหรับกระบอกนี้เนาะ ครับ สนใจทักมาได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ หน้าไม้เชียงรายนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับหน้าไม้เชียงรายนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ